สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเข้าในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในหัวข้อของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนานะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงทำนาย แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงแนะนำนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5เนี่ยนะคะ เขาจะให้เราเรียนนะคะทั้ง2หัวข้อนะคะ เรียนแค่2หัวข้อเนาะนะคะ ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงแนะนำเนี่ยก็น่าจะเป็นสำหรับคนที่จะไปต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ถัดไปนะคะ มาดูกันว่าแต่ละตัวนะคะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนานะคะ ก็จะเป็นการบรรยายการเล่าเรื่องนะคะ หรือเป็นการพรรณนานะคะ ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ขั้นพื้นฐานนะคะ แสดงภาพรวมของข้อมูลและความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลนะคะ ตัวอย่างเช่นการทำรายงานนะคะ สรุปยอดจัดซื้อนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างยอดขายกับเทศกาลต่างๆนะ เทศกาลปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์เชิงทำนายนะคะ ซึ่งการวิเคราะห์เชิงทำนายเนี่ยก็จะเป็นการคาดการณ์คาดเดานะคะ หรือทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ซึ่งจะใช้ข้อมูลจากอดีตนะคะมาช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะ เพื่อที่จะทำนายว่าเฮ้ยอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น การคาดการณ์ยอดขายในการขายในเทศกาลต่างๆนะคะ เพื่อคำนวณปริมาณสินค้าที่เราต้องมีการสต็อกหรือควรจะซื้อไว้นะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์เชิงแนะนำนะคะ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ที่มีการต่อยอดจากการวิเคราะห์เชิงทำนายเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบเราต้องมีทางเลือกให้เขานะคะ อย่างเช่น การแนะนำสินค้าตัวใหม่เพื่อที่จะมีการเพิ่มยอดขายให้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะของนักเรียนนะคะก็จะมาเรียนในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนานะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบพื้นฐานของการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อที่จะอธิบายนะคะ ลักษณะของข้อมูลที่เรามีการเก็บรวบรวมนะโดยใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์แล้วก็สถิตินะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ เป็นการหาสัดส่วนหรือร้อยละนะคะ การวัดค่ากลางของข้อมูลนะคะ การหาความสัมพันธ์ของชุดข้อมูลนะคะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นการหาสัดส่วนหรือร้อยละนะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยข้อมูลเรานะคะจะมีลักษณะที่เป็น จำนวนมากหรือตัวเลขเยอะแยะเลยนะเหมือนกับที่โรงเรียนเรามีการสำรวจนะคะนักเรียนการเรียนออนไลน์หรือว่า onsite นะคะก็จะเปลี่ยนจากข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะเยอะแยะเลยก็จะเปลี่ยนให้เป็นสัดส่วนให้เป็นร้อยละนะมันก็จะดูข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะการหาสัดส่วนร้อยละนะเป็นการจัดการกับข้อมูลที่มีความซ้ำซ้อนกันนะคะให้เป็นระเบียบและก็เป็นหมวดหมู่มากขึ้นมันก็จะง่ายต่อการที่จะนำข้อมูลไปใช้นะคะ ถัดไปนะคะการวัดค่ากลางของข้อมูลนะคะการวัดค่ากลางนะเราจะใช้เพื่อที่จะหาค่าที่เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดนะคะทำให้เราเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกในการจดจำได้ด้วยนะคะคราวนี้ค่ากลางที่เรานิยมใช้นะคะก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะก็คือค่าเฉลี่ยนะคะค่ามัธยฐานค่าฐานนิยมนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมีการคำนวณกันนะคะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช้ในการวัดการกระจายของชุดข้อมูลนะคะถ้ามีค่าน้อยนะคะถ้ามีค่าน้อยข้อมูลจะมีการกระจายตัวน้อยนะคะหรือมีการกระจุกตัวนะหรือมีการเกาะกลุ่มกันนะคะอย่างในรูปแรกนะคะเห็นไหมคะว่ามีการเกาะกลุ่มกันนะการกระจายตัวน้อยมากเลยนะคะ ข้อที่2นะถ้ามีค่ามากนะคะข้อมูลจะมีการกระจายตัวมากนะคะตรงนี้นะคะสังเกตไหมมีการกระจายตัวไม่มีการกระจุกตัวอยู่ที่เดียวกันหรือการเกาะกลุ่มเลยนะคะก็จะกระจายตัวฟุ้งไปเลยนะคะสุดท้ายนะคะเป็นการหาความสัมพันธ์ของชุดข้อมูลนะคะการหาความสัมพันธ์ของชุดข้อมูลเนี่ยนะคะจะบ่งบอกถึงทิศทางความสัมพันธ์ระหว่าง ชุดข้อมูล2ชุดนะคะและหาระดับความสัมพันธ์ด้วยนะคะซึ่งความสัมพันธ์ตรงนี้จะมี2ทิศทางก็คือความสัมพันธ์เชิงบวกแล้วก็ความสัมพันธ์เชิงลบนะคะซึ่งความสัมพันธ์เชิงบวกเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะจะเพิ่มหรือลดก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ส่วนความสัมพันธ์เชิงลบนะคะข้อมูลที่เราสนใจหรือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดนะคะจะไปตรงกันข้ามนะคะ มาดูระดับบ้างนะคะระดับความสัมพันธ์นะคะก็จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือความสัมพันธ์เชิงลบและก็ความสัมพันธ์เชิงบวกนะคะถ้าเราคำนวณมาได้0นะก็คือในส่วนที่ไม่มีความสัมพันธ์นะคะแต่ถ้าเราคำนวณมาเสร็จปุ๊บเราได้ 0.0 ถึง 0.5 นะคะระดับความสัมพันธ์ก็อยู่ที่น้อยนะคะถัดไปก็จะเป็นปานกลางแล้วก็มากนะคะส่วนกราฟนะก็จะใช้เป็นกราฟกระจายนะนักเรียนก็ลองสังเกตดูแต่ถ้าติดลบเมื่อไหร่ปุ๊บแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์เชิงลบทันทีนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาคำนวณกันนะคะจากกิจกรรมที่ครูให้นะคะก็จะอยู่ในตัว Classroom แล้วนะคะนักเรียนสามารถที่จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ทำตามไปพร้อมกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ เป็นรายได้กับรายจ่ายนะ ข้อมูลที่เราเคยสร้างไว้แล้วนะคะ ครูก็ขอใช้ข้อมูลเดิมนะคะ ส่วนการวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้นะ ในส่วนของการพรรณนาก็จะมีการหาค่าเฉลี่ยมัธยฐานฐานนิยม แล้วก็ค่าความสัมพันธ์นะคะ ตรงค่าความสัมพันธ์เราก็จะไปดูว่าสิ่งที่เราคำนวณได้ปุ๊บนะคะ เราอยู่ในระดับความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ มาดูอันแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยนะคะ เราอยากรู้ค่าเฉลี่ยของรายได้และรายจ่ายนะทั้งประเทศเนี่ยนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันดับแรกนะคะ เวลาที่เราจะคำนวณใน ตัวโปรแกรม Excel นะคะ เราจะต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น1บวก1อะไรก็แล้วแต่นะเรียนต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชันหรือสูตรเขานะคะ ครูก็จะใช้เป็นตัว average นะคะ ตรงด้านนี้ครูจะใส่สูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลือกชุดข้อมูลนะคะ ที่เป็นรายได้ก่อนเลย นะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็ลองดูนะคะ พอได้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด enter ได้เลยนะคะ เราก็จะได้คำตอบเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ จากข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นรายได้นะคะ รายได้ของแต่ละจังหวัดนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 23,246 อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศนะคะ ส่วนรายจ่ายนะคะ รายจ่ายอยู่ที่ 40,000 นะคะ 49,001 บาทนั่นเองนะคะ เราใช้วิธีการลาก copy สูตรไปได้เลยนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ มัธยฐานก็คือค่ากลางของข้อมูลนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้สูตร median นะคะ แล้วก็เลือกชุดข้อมูลได้เลย นะคะนักเรียนก็กด enter ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือค่ากลางของรายได้ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 22,000 นะคะ 59 บาทนะคะ เดี๋ยวถัดไปมาดูรายจ่ายบ้างนะคะ รายจ่ายค่ากลางก็อยู่ที่ 48,100 นะคะ 75 บาทนะคะ ค่ากลางของแต่ละประเทศหรือมัธยฐานของรายได้นะคะ ในประเทศไทยนะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมก็คือค่าที่ มีการซ้ำกันนะ บ่อยที่สุดซ้ำกันเยอะที่สุดก็คือคำว่านิยมนี่แหละนะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะ ใช้ฟังก์ชันโหมด นะ สังเกตว่ามันขึ้นตัวเอ๋อนะคะ เดี๋ยวดูว่าเอ๋อเพราะอะไรนะคะ เราก็ลากลงมาเลยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็กด enter ได้เลยนะคะ โอเค มันไม่มีการคำนวณให้เรานะคะ เพราะว่าอาจจะไม่มีตัวใดที่ซ้ำกันเลยนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะเปลี่ยนนะคะ จากหลักบาทนะคะ ให้เป็นหน่วย หลักพันบาทนะคะ ขออนุญาต insert ขึ้นมาอีก 2 คอลัมน์นะคะ เวลาที่จะเปลี่ยนก็ใช้เครื่องหมายเท่ากับตามด้วยชุดข้อมูลนะคะ เปลี่ยนเป็นหลักพันบาทก็จะเป็นหารด้วย 1,000 นะคะ คราวนี้ถ้าเราต้องการให้เขาเป็นจำนวนเต็มนะคะ ครูก็จะใช้ฟังก์ชัน round นะคะ R O U นะคะ ตรงนี้ดับเบิลคลิกได้เลยนะคะ แล้วก็ทศนิยมนะคะ ไม่เอานะคะ ก็จะคอมมา0นะคะ กด enter ได้เลยนะ เราก็จะได้หน่วยที่เป็นแบบพันมาแล้วนะคะ เราก็ใช้วิธีการ copy สูตรได้เลยนะคะ โดยการดับเบิลคลิกก็ได้แบบนี้นะคะ รายจ่ายก็เช่นเดียวกันนะคะ ลากเข้ามานะ ลากไปทางขวามือนะคะ แล้วนักเรียนก็ลองเช็คสูตรก่อนว่า เฮ้ย มันตรงกับคอลัมน์รายจ่ายไหม โอเค ถ้าตรงเราก็กด enter แล้วก็ทำการ copy สูตรได้เลยแบบนี้นะคะ ก็จะได้ไวขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ถัดไปตรงด้านนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนชุดข้อมูลนะคะ จาก B3 หรือคอลัมน์ B นะคะ ให้มาที่คอลัมน์ D dog นะคะ เราก็ลากยาวลงไปได้เลย ไปถึงนราธิวาสนะคะ เราก็กด enter ลงมา เราก็จะได้แหละนะคะ ฐานนิยมของรายได้นะคะ จะอยู่ที่ 20 นะคะ 20,000 บาทนั่นเองนะคะ ถัดไปรายจ่ายนะคะ เราก็ลากมาทางขวามือ 46 บาทนะคะ ง่ายไหมเอ่ยนะคะ ถัดไปในส่วนของค่าความสัมพันธ์นะคะ ค่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเราจะต้องใช้ชุดข้อมูลนะคะ 2 ชุดด้วยกันนะ ตามสูตรที่ครูให้เลยนะคะ ก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็ Korea นะคะ ก็ชุดข้อมูลชุดแรกนะคะ ก็จะเป็นรายได้นะคะ แล้วก็นะคะ สังเกตว่า Korea วงเล็บ array 1 นะคะ comma array 2 นะคะ ตัวนี้เขาจะบอกเราว่า เฮ้ย จะต้องมีชุดข้อมูลนะคะ 2 ชุดด้วยกันนะ แล้วก็ขั้นด้วยเครื่องหมาย คอมมานั่นเองนะคะ array 2 ตรงของเราก็จะเป็นรายจ่ายนั่นเองนะคะ เราก็ลากเขาลงมาเลยนะคะ แล้วจากนั้นนักเรียนก็กด enter นะคะ นักเรียนก็จะได้ ค่าความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้นะคะนักเรียนสังเกตว่าจะมีจุดทศนิยมเยอะแยะมากมายนะคะเราสามารถที่จะลดจำนวนจุดทศนิยมออกไปได้นะคะ โดยการคลิกตรงด้านนี้นะคะ ในหมวดของตัว number นะคะแล้วก็คลิกไปทางด้านขวานะเป็นการลดจุดทศนิยมนะคะ สังเกตว่าของเราเนี่ยนะคะจะได้อยู่ที่ 0.7 นะคะเมื่อเรานำไปเทียบกับระดับความสัมพันธ์ตรงด้านนี้นะคะ 0.7 อยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงระหว่าง 0.5 ถึง 0.8 โอเคไหมคะ ระดับความสัมพันธ์เชิงบวกนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ความสัมพันธ์เชิงบวกนะคะ อยู่ในระดับปานกลางนะคะ นั่นเองเนาะนักเรียนก็สามารถจะเอาไปอธิบายได้นะคะ จากนั้นนะคะแผนภูมิกระจายนะคะ ก็จะใช้ข้อมูลรายได้กับรายจ่าย อันนี้ก็ใช้วิธีการหลักการสร้างเหมือนกับงานครั้งที่แล้วเลยนะคะ เลือก 2 จุดข้อมูล จากนั้นก็ไปใช้คำสั่ง insert นะคะ เลือกกราฟกระจายนะคะ scatter ตรงด้านนี้นะคะ เราก็ลากเข้ามาใส่ในกรอบไปเรียบร้อยนะคะ จากนั้นหนูก็ใส่แกนแนวตั้งกับแกนแนวนอนลงไปด้วยนะคะ รายได้ ทุกทีรายจ่ายรายได้นะคะเรียนใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองอธิบายดูนะคะ ตรงนี้ค่าความสัมพันธ์เราก็ได้และจากกราฟเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ บางครั้งเราอาจจะดูจากกราฟเนี่ย เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยมันอยู่ในระดับปานกลางมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ถ้าเราไปคำนวณค่าความสัมพันธ์เมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถที่จะระบุได้ทันทีว่าระดับความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ในระดับปานกลางมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตรงนี้จากกราฟนะคะนักเรียนก็อธิบายไปได้เลยนะคะว่า รายได้และรายได้และรายจ่ายนะคะมีความสัมพันธ์กันนะคะในลักษณะ เชิงบวกหรือเชิงลบนะคะอยู่ในระดับ เท่าไหร่นักเรียนก็อธิบายไปได้เลยนะคะเวลาที่เราอธิบายนะคะสังเกตว่าบางครั้งเนี่ยเราพิมพ์ข้อความยาวๆไปเนาะนะคะแล้วกรอบที่ครูให้ไปเนี่ยนะคะบางครั้งมันไม่พอแบบนี้เห็นไหมคะนักเรียนสามารถจะใช้วิธีการตัดข้อความได้นะคะแบบนี้นะหรือบางครั้งแบบเฮ้ยครูให้ไป2แถวไม่พออยากจะเพิ่มนักเรียนก็คลิกเลือกนะคะเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็ใช้คำ merge and center ตรงด้านนี้นะคะกด2ครั้งนะก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วจากนั้นนะคะอยากจะให้เราใส่ชื่อนะใส่ชื่อสักจุดหนึ่งนะคะ ตรงไหนก็ได้นะตรงไหนก็ได้นะคะตรงท้ายกระดาษก็ได้นะชื่อ ว่าอะไรนะคะ ชื่อเลขที่นะคะ แล้วก็จากนั้นสุดท้ายเลยนะคะก็คือการ บันทึกส่งนะคะการบันทึกส่งก็ให้นักเรียนนะคะ ส่งเป็นไฟล์ Excel ด้วยแล้วก็เป็นไฟล์ PDF นะคะ เวลาที่เราทำเป็นไฟล์ PDF นะคะ ให้เราไปที่ไฟล์นะคะ จากนั้นใช้คำสั่ง print นะคะ มันจะมีคำสั่ง ตรงนี้นะคะ Microsoft Print to PDF นะคะ ให้เรียนเลือกได้เลยนะ สังเกตมาดูหน้างานเรานะคะ ถ้าหน้างานเรามันไม่พอดีเห็นไหมคะ ตรงนี้กรอบสีส้ม กรอบสีชมพูหายไปนะคะ ก็คือว่ามันขึ้นไม่ครบนั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะปรับเขาได้นะ เวลาปรับครูจะปรับอยู่2ส่วน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ละคนนะคะ ครูจะมาคลิกด้านนี้นะคะ ให้เขามีการโชว์เส้นพวกนี้ขึ้นมา สังเกตไหม นะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็เวลาที่บางคนบอกว่ามันได้ทรงแล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นไงคะ เล็กเกินไป เราสามารถที่จะมาปรับตรง Page Setup ตรงนี้ได้นะคะ เราก็สามารถเลือกมุมมองนะคะ ว่าเฮ้ยขนาดตรงเนี้ยเราอยากจะให้สัก 80% 85% นะคะแล้วก็ลองสร้างดูลองเลือกดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนาะนะแล้วนักเรียนก็ใช้คำสั่งปริ้นได้เลยนะคะ เวลากดคำสั่งปริ้นมันจะเป็นการให้เราบันทึกนะคะ เวลาบันทึกอยากจะรบกวนนักเรียนนะคะ ให้ใส่ file name นะคะ เป็นเลขที่ underscore แล้วตามด้วยชื่อนะคะ เลขที่ underscore แล้วตามด้วยชื่อ เนื่องจากเวลาที่ครูดาวน์โหลดออกมาเซฟ ดาวน์โหลดออกมาตรวจนะคะ มันจะได้เรียงตามเลขที่นะ เพราะทุกครั้งครูดาวน์โหลดออกมาเนี่ยนะคะ มันจะ บางคนไม่มีชื่อเอ่ยเนี่ยมันก็จะหายากนิดนึงนะคะก็ต้องไปเปิดใน Classroom ด้วย เปิดในตัวไดรฟ์ของครูเองด้วยนะคะจะหลายขั้นตอนนะคะ มันก็เลยช้านะคะ อยากจะให้เราใส่เป็นเลขที่ underscore แล้วตามด้วยชื่อนะคะ อันนี้ก็จะขอความอนุเคราะห์นักเรียนทุกคนนิดนึงนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้เนาะนะคะ พยายามคำนวณเองด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะครูก็ใส่สูตรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาส่ง 2 ไฟล์ 1 ไฟล์ Excel 2 ไฟล์ที่เป็นไฟล์ PDF นะคะ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ